ยายสวยมาเสริมทัพ มา เอาปลา ว้า ใส่มงใส่หมวกอย่างดี พุ่นนะ แม่รัด แม่รัดเล่นน้ำ แม่รัดพายายสวยมา
เอามาเทป่ายายยาย เทเท
ระวังเอา
จับก้นมันสั่นโลดสั่นเลย
พุ่นนะ
เออ หลายๆบ่สิหมกกินเบิดบ่บัดนี้
มื้อเช้าก็กินอันหมกปลามัดเด้มื้อเช้านี่ก็ได้
อูใส่ผักอีตูจำ
อ๋อ
กำลังสิล้างมากเลยจ้ะ
พุ่นนะ
เอาเท ตักดูได้ดูพี่น้อง อันถือซื่อๆบ่ตักบ่ได้ ตักดูได้ดูได้เท่าละ3 โตปะ แต่ว่าได้เท่าหน่อยซ้ำนี่เลยแต่ข่อยก็จะได้เครื่องคู่แล้ว
พุ่นแล้ว มีหมูเด้ ข่อยกำลังสิได้เครื่องคู่แล้ววะ
โอ้ยนี่มาเบิ่งโลดนั่น ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้ ได้เรื่องนี้แล้วไปได้
พี่แม่เป็นแพ้อยู่ ป่าแต่ว่าหมอนี่ตักมันบ่ได้
ไป
อัน ตอนมาอยู่น่ะ
เอาอยู่แล้ว
ไปย่างเล่นน้ำ
เอาทางนี้ก็ได้แล้วเนี่ยเอา
กูบ่ไปแล้วว่าซั่น
ว้ายมึง
เบิ่งนี่ก็พอ เอาย่างเล่นน้ำตัว โอ้ย แม่รัด แม่รัดเล่นน้ำ น้ำมันลงเลยเนาะแม่จากหมู่บ้าน หมู่บ้านนี่ หลายกว่านี้ พุ่นนะ
ตะกี้มาตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ยคนไหนหาเมียปองปากเป้งนี่แหละ แต่ว่าทุกมื้อนี้กันมากก็บ่ได้ดอกเพราะว่าป่าไม้โป่งอ้อมเต็มเบิดเลยหมองเคยตึก ต้นไม้ยลาบ เอาเอ้ย ไปไกลเด้อ
<laughs> จักสิเบิ่งคนจักแม่นจีนั่นว่า
เด็กสิเบิ่งคนเด็กสิเบิ่งปลาบืนเอาปลาเข้ากันเด้อ
ยายสวยย่างไปแล้วแม่ยายสวยย่างไปแล้ว เราสำรวจ